อย่เอายัง huh. ไ่อย่ค <b film> <Good> ุยนไมู่สีที่เดียวกโดยด้านเนาสีน่าตามัไปสีเรียวผู้แบบเมื่้เมาไปมนเลยละคุยมาเท่าตีเฉอเนี่ยเว้น้องของเนี่ยเยน้องก็ไม่เสีเลยนีแล้วมันว่าลงมาะไรไร อไอ้ยูกฤษิกาพ่อพ่อเอวหายอย่างเนี้ยอีทาสวสุดดังวะสุดอายุกับพ่อเอวนี่นี่ท้าวกับพ่อมองอย่านเนี้ยลืมไงลืมแล้วใส่ไว้อย่างเนี้ยแล้วก็ไม่ได้เก็บไงแล้วก็เนี้ยไปโรงพยาบาลเราก็ไปสง่งเขาเขาก็ให้มาค่าเราใส่ค่าวาค่คสองร้อยห้าสิบเอาแบงค์ัยอยากเข้าไปนี่ทั้งหมดเลยเราก็มาปินรูปไทย ดองใส่แล้วก็ห้องแบงคร้อยที่เหลือเนี่ยใส่ไว้แหงนี้เ,เขี้ยบแบงค์ยี่สิบมันไม่ออกเสือ้ออกแบงพันพันสองร้อยเหรเฮย้ยกูทำวันนี้ที่ไม่ยิ่งไม่มีงานอยู่จะเอาจริงมีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหนกูซื้อมาเพื่อ <c oughs>

เนี่ยดีใจเว้ยเว้ยท้าล่งเราดูป้อรดทางดองใส่ไม่ได้เราท่าล่าเราดูป้อมของเราปวดปวดท้อนนะยันน้องยันน้องยยู่นหัอมาอ้งตาล่างน้นในสุดตองเลยเต่าไหนเชื่อโดนปับกล ยาอยาอย่าเอกจากแต่สั่งกะพี่ตาดี้คู่น้องก็ได้แค่ไหนได้ตาวหายแค่โดนปาก็โดนป่าเว่าพันกว่าบาทถ้าดูาก็ไม่เกินห้าร้อยกินห้าร้อยฮะแค่ห้าร้อยเอตังไม่พันสองแม่เลยเธอไม่ใช้แม่เลยไม่ดีไม่โอเค เนี่ยเนี่ยก็ท้องตังก็ไม่มีงานก็ไม่มีไอ้เหี้ยเสียไปหายชีวิตแม่งจังไรยิ่งายเลยอะไรไม่เอาแม่งไอ้เหี้ยผมไม่เคยได้แล้วผมใสียระดังพันมสมดุลคซื้อมาแค่สามลอยคุ้มเลยเก็บซื้อใหมาเนี่ยซื้อมาเนี่ยเพื่อเก็บตังค์มึงเนี่ยเฮียสมอง lại like giúp thầy không có giờ gõ này nó sẽ mất rồi giờ gõ này gõ lỡ đập làm thế làm phụ ờ này giờ gõ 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 phụ nó cái gõ một cái của gõ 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 đi à nó còn gì rồi hơi giống mà gì gõ

มากี่ยวกับสือเยอะกินเลยสื่อแบบเพื่อนไม่มาเพื่อจังหวะไงสามไม่ก็ปั่น่งขนาดหิวข้าวกินไม่ลองตาวิมีด้มาตัดดองลอไอ้โฟยด่าเรียกว่กับเฟ้านแล้วเลยเดี๋ยวยู Này ơi. Không mà phụ đây, rồi ây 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 ba ây mà nó ây là, là gì rồi, ây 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 mà ây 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 Mà ây mà này ây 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 ပြုံးမဆာတော့လည်းနင်ကမင်းထားခေါင်တော့လည်းမပြတ်ထားဘူးစစ်ဘလို့လည်းဒီလေခွာလိုက်ဆိုင်တီးတို့လေဒီလေခုတ်လေဒီလေခုတ်ကြည့်တို့လားမင်းတို့ထားတော့တယ်လည်းမငကားကြီးထားထားတို့พูดတယ်นะ

สีดเละท่องเลงามามือเดกกับบาสวยมอชิดลเ i ๋อยิงบเล่ไม่ได้อไรเลยก็ณยังไม่ได้อยิ่งไม่ได้ร

Ờ mà là muốn này cái thằng đây cái thằng vừa lập phải tự giáo nên mình nó lại đi. Anh nó bảo là mà sao ta tu sửa cái này à. Nó bông nhẹ mà. Mình đâu là cả cái chút đảo này, đâu bắt đầu khui này, nó khui ra cái này đi tôi đã. Mẹ anh nè, ông của tiệm ông khui ông ta nó lâu rồi nó ông là nó mẹ anh nó bảo ông xíu xíu lên, nó bảo ông khui ông này nó xíu xíu.

Bảnh của một luôn một lát sản nào phóng. Raisin được đi đấy là đây, đây này. Né. 30. 30. 30. 30. 30. 30. mua 30. 30. mua 30. 30. cái 30. 30. 30. 30. 30. đi 30. 30. 30. 30. 30. 30.